สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นนักซ่าเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็จะมาแนะนำเกมเป็นเกมที่เรียกว่าเกมใหม่อีกหนึ่งเกมนะครับ ชื่อเกมว่า Elsword M นะฮะ Shadow of Luna นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Action RPG นะครับที่ได้รับการพัฒนาจากทีมผู้สร้างแบบระดับพระกาฬเลยนะฮะเรียกว่า เป็นผู้สร้างที่เป็นสร้างเกม Elsword ในฉบับ PC นะครับ port ลงมาเป็นในฉบับมือถือบ้างนะฮะแบบ Elsword M นะครับผมตรงนี้เนี่ยตัวเกมจะเป็นยังไงนะฮะมันจะแตกต่างกันกับเวอร์ชัน PC อะไรมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ นะฮะเดี๋ยวยังไงเนี่ยส่วนตัวเกมลิงก์เกมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้นะฮะใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดนะแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยนะครับณตอนนี้เนี่ยมันจะเปิดให้ เล่นในช่วงเป็นเรียกว่า closed beta อยู่นะครับก็จะเปิดให้เล่นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 22 เดือนมีนาคมนี้นะครับผมโอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวตั้งชื่อกันก่อนนะจ๊ะ เรียบร้อยเสร็จสิ้นตั้งชื่อเสร็จกดเข้าไป ก็สังเกตดูครับมุมล่างฮะอ้าวไม่ทันแล้วนะครับก็มันจะบอกไว้เลยว่าเป็น closed beta อยู่นะครับก็เป็นการทดลองนะฮะ ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ ทุกๆเกมแหละนะ มาแล้ว โอเคซึ่งผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าในส่วนของตัวเกมเกมนี้เนี่ยในเวอร์ชัน PC ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับผม ได้มาแนะนำเป็นเวอร์ชั่นมือถือเลยนะฮะอันนี้ก็ใครที่เคยเล่นเวอร์ชัน PC แล้วก็พอมาเจอในเวอร์ชันมือถือเนี่ยถ้ามันแตกต่างอะไรยังไงก็สามารถบอกใต้คลิปได้เลยนะครับว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าผมไม่รู้นะฮะอ่ะตามนั้นโอเคไปกันเลย นี่ เจือฟันครับฟัน อันนี้มาผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันจัดการเองหมดเลยครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำอะไรของมันไม่รู้ฮะกดลบ ลบลบ แท็บนี่ต่อสู้ไปเลย เราไม่ต้องกดอะไรเลยนะตอนนี้ นี่แน่เรียบร้อย ตูมโอ้โห ยังงงๆอยู่นิดๆครับ ไปไหนเนี่ยโอ้โหมาอย่างไวเลยอะ อันนี้น่าจะเป็นบอสหรือเปล่า อ่ะกด ไปกด เลื่อนขึ้นไป อ๋อมีท่าอะไรก็ไม่รู้ครับเยอะแยะ นี่แน่โอ้โหฟันกลางอากาศ เรียบร้อย ก็เป็นการสอนนั่นแหละนะครับ <laughs> ว่าสอนอะไรยังไงให้ทำอะไรยังไงบ้างนะฮะซึ่งมันเป็นภาษาเกาหลีไงครับก็อาจจะไม่รู้เรื่องนะ <laughs> อ่านไม่ออก นี่แน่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 เมื่อไหร่จะตายวะ ยังไม่ตายอีก อ่ะ เอามาเลื่อนด้านนี้บ้างครับอันนี้เป็น skill อีก skill หนึ่งฮะ เย้ เรียบร้อยอ๋อชนะแล้วโอเคจัดไป ก็มีสาวนมใหญ่คนนึงนะครับมาคุยด้วยฮะ อันนี้ก็กดข้ามไปเลยแล้วกัน เงี้ ข้ามไป อ่าฮะ กดเข้า <coughs> อันนี้คือให้ทำอะไรเอ่ย เอาไปไหนต่อเนี่ย ชืบมาครับ เป็นเรื่องราวมาเลยทีเดียวเชียวปั๊บสตาร์ท โอเค อันนี้มันก็จัดการเองหมดเลยนะครับเราก็สามารถที่จะกด ตามที่มันสอนได้นะครับกดค้างเนี่ยนะฮะก็เลื่อนขึ้นไปใช้ skill อะไรได้ ก็ว่ากันไปเนี่ยครับแบบนี้นี่ไงเห็นไหมมันก็จะใช้ให้แล้วนะครับในส่วนของการ ตีต่างๆเนี่ยนะครับมันจัดการให้เองโดยอัตโนมัติเลยนะฮะเราไม่ต้องทำอะไรมาก แค่รอใช้ skill อะไรอย่างเดียวพอ กระโดดขึ้นมาแล้ว เย้ มาถึงตรงนี้อย่างรวดเร็วมากฮะโอ้โห นี่ใช้เลย skill นี้อ้าวไม่ได้ นี่ไงนี่โอเคตายหมู่ ย่า ตูมนี่แน่นี่แน่ กดใช้ได้นะครับเพื่อที่จะให้มันรวดเร็วขึ้น ใช้ด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็ใช้ได้เหมือนกัน นี่แน่นี่แน่ ใกล้ตายแล้ว เรียบร้อยเย่ ชนะครับ เรียบร้อยเคลียร์ครับด่านนี้โอเคเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วไงต่อกดออกใช่ไหม อ่า ฮะ เคลียร์โอเคว่าไงจ๊ะ ให้เราทำอะไรต่อไปบอกไหม บอกไหมบอกไหมไม่บอกเลย ไม่บอกเราก็ไม่รู้สิเราก็ต้องกดออกมาสิโอเค แล้วยังไงต่อครับ เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อจะต้อง ผ่านไปให้ทั้งหมด ทุกอันเลยหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย มาอันต่อไปอันนี้เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอันนี้เสร็จแล้วอันนี้บ้าง ไปกันต่อ ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากนะครับเพราะว่า อ่านภาษาเกาหลีไม่รู้เรื่องฮะ แล้วก็ไม่ได้มาอะไรเลย ดูอะไรมาก่อน ไม่แน่ รอดูครับว่าหลังจากที่มันอะไรเสร็จแล้วทั้ง3ที่3ด่านเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ จัดการ เอา skill อะ skill ไม่ได้เหรอ skill สิ เรียบร้อยอ้าวอยู่ดีๆยังไม่ได้ฟันโดนเลยนะตายแล้วอ่ะ กระโดดมาโอ้โหสูงมาก ลงมาซะน่ากลัวเลย ใช้ยังไม่ได้ โดนอะไรอ่ะ โอ้โหมีหลบหลบมีหลบด้วย ใช้ได้แล้วนี่ มันก็จะมีขีดบอกอยู่นี่นะว่าเราใช้ได้หรือไม่ได้อะไรยังไง ก็สำหรับตัวเกมนี้ใครอยากจะลองเล่นก็ลองโหลดไปดูแล้วกันนะครับผมจะมาแนะนำแค่คร่าวๆนะฮะอาจจะไม่นานนะครับ นี่ใช้ skill เดิมด้วยเรียบร้อย เย่ ในส่วนของเวอร์ชั่นภาษาไทยนั้นก็อันนี้ไม่รู้นะครับว่าจะมีหรือไม่นะฮะก็ต้องรอดูต่อไปนะครับในอนาคตเนื่องจากว่าเกมที่เจ๋งๆหลายๆเกมเนี่ยนะครับ ก็ของเกาหลีที่มันออกมาเนี่ย ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเมื่อไหร่ถึงจะมีเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยบ้างนะครับ เกมหลายเกมมากอะ Lineage เอย Ragnarok เอย โอ้โหเยอะเยอะ ที่ออกมาแบบ เจ๋งๆของเกาหลีเนี่ยอยากให้มันมีภาษาไทยมากนะครับแล้วมันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยแต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ รอใช้ skill กับบอสกับอะไรดีกว่า ให้มันฟันแบบธรรมดาไป ฟันนี่แน่ โอ้โหกระโดดถีบมันตายแล้วเพื่อน วู้ฮู้เหาะมาเลยครับตูมมาแล้ว ใช้ไปเลยนี่แน่ ทีเดียวจอด โอ้ยินนึกว่าตาย เอ้า ฟันมันลูกฟันมันฟันมัน เออ เย่เรียบร้อย เสร็จสิ้น ก็เป็นอันครบครับ3ด่านเรียบร้อยนะตอนนี้ เย่ กดก่อน <coughs> นี่ไงผ่านแล้วเรียบร้อย เย่ กดตรงนี้มันบอกว่าให้กดตรงนี้แล้วก็เข้าไปอีกรอบหนึ่ง ผมใช้ในส่วนของการเดาสุ่มล้วนๆเลยนะครับ ก็ไม่รู้อะเนาะ เย่ จัดการมันนี่แน่ เสียอย่างเดียวนะครับตัว monster ที่อยู่ในแผนที่เนี่ยค่อนข้างที่จะ แบบว่าหน้าตาหน้าเดิมๆมากเลย ไม่รู้ว่ามันจะแตกต่างกับเวอร์ชัน PC มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆเพราะผมไม่เคยเล่น โอ้ยกระโดดลงมาข้างล่าง จัดการใช้ skill นี้ตูม ไม่ตายก็เลือดลดไปเยอะอะ นี่กระเด็นไปไกลเลย เมา นี่ใช้อีกไม่นะ โอ้เยอะเหลือเกิน เอ้ยเมาอีกแล้วเมาใช้เป็นประโยชน์นี่แน่โอ้ยตัวนี้เลือดเยอะจังวะ มาตัวเดียวแล้วตัวสุดท้าย เวลาก็นับถอยหลังเรื่อยๆนะครับผมลืมดูแหละว่ามันจะ จับเวลากี่นาทีนะฮะไม่ได้ดูเลย เย้ เสร็จเรียบร้อยจ้า <coughs> อ่ะก็ไปด่านที่2ต่อเลยนะครับมันก็ให้เรามาต่อสู้ด่านต่อไป ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีอะไรมากน้อยนอกเหนืออะไรไปกว่านี้หรือเปล่านะครับสำหรับตัวเกมนี้เพราะว่า คือเข้ามาก็มาให้อย่างนี้เลยนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไร เพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหน อันแรก ไป <coughs> ด่านนี้ค่อนข้างที่จะมีเยอะเลยนะฮะ มาแล้วกดข้ามไปเลยเพื่อน วิ่งเข้าไปนี่แน่ เดี๋ยวเอาพอคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่า ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงต่อนะผมขี้เกียจเล่นด้วยแหละ <laughs> เอามาเล่นแนะนำให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ <coughs> เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะโหลดลองไปเล่นก็ลองได้เลยนะครับใต้คลิปด้านล่างนะฮะ ใช้ skill หน่อย นี่แน่ อ้าวตายแล้วเหรอเมื่อกี้โอ้โห นี่มี skill หลบด้วยนะธรรมดาที่ไหน ไม่เจอจบมา มีอะไรให้ใช้ด้วยเว้ย มันคืออะไรวะ กด stop เหรอหรือว่าอะไรยังไงผมงงฮะ แย่ เนื่องจากว่าไม่เคยเล่นนะครับก็อาจจะงงได้ ไปเลยเรียบร้อย นี่ไงผ่านแล้ว อันแรกของเรา แล้วมันจะให้ทำอะไรต่ออีก ซึ่งก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไง มีกดเข้าไปดูอะไรได้บ้างไหมนี่มีกระโปรงกระเป๋านะครับก็ ดูของดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะตอนนี้นะครับยังไม่มีอะไรให้ใส่เป็นกิจลักษณะนะฮะแล้วก็ อะไรเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับเหมือนกับว่ามันยังไม่ได้ สอนอะไรเราเป็นกิจลักษณะจริงๆนะครับแล้วก็เนี่ยดูฮะมีการ สลับสับเปลี่ยนเปลี่ยนร่างอะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่รู้นะครับมีหลายตัวด้วยนะฮะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยว ออกไปตรงนี้ นี่ครับอันนี้ก็ มีหลากหลายตัวนะครับมีหลายอาชีพเลยนะฮะ อยู่ที่ว่าเราจะได้เล่นเมื่อไหร่อะไรยังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนะตัวนี้เล่นได้ตัวเดียวนะครับก็คือตัวนี้ ใครอยากรู้ก็ลองเล่นดูไปเรื่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็คงจะเข้าใจเองแหละนะฮะ เนื่องจากว่านะ อย่างที่บอกไปครับภาษาเกาหลีแล้วก็ไม่เคยเล่นด้วยที่สำคัญ อ่ะอีกสักด่านละกันครับ ว่าถ้าเล่นทั้งหมดนั่นก็คงเยอะไปอ่ะ ตูมนี่ลืมกดให้มันกระโดดได้นี่หว่าตอนที่เวลามันล้มอ่ะ นี่ นี่นี่ตีตีนี่นะ เรียบร้อยโอ้โหรู้สึกว่าจะตีไวขึ้นแฮะ วู้ มาอย่างไวเลยฮะ skill เลยพวก โอ้ยโอ้ยไม่โดนนี่นี่แน่ ตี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  skill อีก skill อีก นี่ไง ใกล้แล้วไปเลย ข้างหลังฮะ เรียบร้อยเรียบร้อยนี่แน่ เย้ เคลียร์จ้า เห็นไหมกว่าจะครบเหลืออีกตั้ง3เนี่ยนะครับอันนี้ก็เริ่มขี้เกียจแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ <laughs> ใครที่อยากจะลองเล่นก็ลองโหลดมาดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมเอาประมาณเท่านี้แหละนะครับ นะจ๊ะเอาไว้เอ้ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้เรากดลองข้างล่างใช่ไหมเดี๋ยวลองกดมาข้างบนนี้ดูอ๋อยังไม่ได้ ก็เหมือนแบบว่าไปในส่วนของดันเจียนด่านอะไรหรือเปล่านะฮะคิดว่าอย่างนั้นนะครับมันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่มันจะปลดล็อกมานะฮะอันนี้ก็ต้องรอเล่นต่อไปก่อนเรื่อยๆนะครับผมยังไม่ได้ถึงไหนเลยนะครับยังไม่ได้ไปไหนเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะถ้ามีโอกาสยังไงถ้าผมรู้อะไรมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันนะครับแต่อันนี้คือบอกง่ายๆแล้วว่าไม่เคยเล่นแล้วก็เพิ่งลองเล่นแล้วก็ไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะฮะจุดประสงค์หลักของผมคือมาแนะนำอย่างเดียวนะครับแนะนำว่ามีเกมนี้ให้โหลดแค่นั้นนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวมีเกมอื่นมาแนะนำอีกนะฮะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีทุกคนครับผม